ศิลปะในการดำรงชีวิตอยู่บนโลกนั้น อยู่ที่การรู้จักรับมือกับทุกสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในชีวิต และไม่กังวลในสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้น คือ พร้อมเสมอ ที่จะต่อสู้และเอาชนะอุปสรรคที่อาจจะเกิดขึ้นได้ เพราะโลกใบนี้ หมุนเวียนไปตามกฎของไตรลักษณ์ คือ ไม่เที่ยงเป็นทุกข์ ไม่สามารถบังคับบัญชาได้ เหมือนในช่วงนี้ เป็นช่วงฤดูหนาว บางทีก็หนาวจัด บางวันก็ร้อน บางเวลาก็มีฝนตก ยิ่งช่วงหน้าฝนที่ผ่านมาก็เกิดอุทกภัย น้ำท่วมบ้านเรือน เรือกสวนไร่นาเสียหาย ทำให้มีผู้ไร้ที่พักพิง ได้รับความทุกข์ยากลำบากกันมากมาย นอกจากนี้ยังมีอัคคีภัย โจรภัย และภัยร้ายในพื้นที่ภาคใต้ตอนล่างที่ยังไม่สงบ ซึ่งปัญหาเหล่านี้เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นมาในโลก ทุกยุคทุกสมัย เมื่อเราเกิดมาบนโลกในยุคสมัยนี้ ก็ต้องยอมรับในความจริงเหล่านี้ ไม่แน่ว่าสักวันหนึ่ง เราอาจต้องประสบพบเจอ กับภัยต่างๆที่คาดไม่ถึง ทั้งภัยจะเกิดจากโรคภัยไข้เจ็บ ภัยภายนอกภายในสารพัด การรู้จัก รับมือกับภาวะวิกฤตเหล่านี้ เป็นสิ่งสำคัญ คือ ต้องมีสติใช้ปัญญา และหมั่นละบาปอกุศลทุกชนิด คิดพูดและทำแต่สิ่งที่เป็นบุญกุศลอย่างเดียว เพื่อบุญจะได้คุ้มครอง และก็หาโอกาสทำใจผ่องใส ฝึกใจหยุดใจนิ่ง เมื่อประสบพบเจอเพศภัยอันใด เราจะได้ตั้งสติได้ทัน จะได้ไม่หวาดหวั่น เพราะบุญเท่านั้นที่จะช่วย กลั่นแก้วิกฤตให้เป็นโอกาสที่ดี ชีวิตของนักสร้างบารมี ควรจะต้องปลอดภัย พบแต่ความสุขสวัสดีมีชัยตลอดไป ในภาพแห่งบุญที่เรา ได้ทำไว้ดีแล้วนะจ๊ะ พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตรัสไว้ในทิฏฐิสูตรว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย บุคคลผู้ประกอบด้วยธรรมสี่ประการนี้ เหมือนถูกนำมาโยนลงในนรก ธรรมสี่ประการคือ บุคคลผู้มีกายทุจริต วจีทุจริต มโนทุจริต และเป็นมิจฉาทิฏฐิ ผู้ที่ประพฤติธรรมสี่ประการนี้ เหมือนถูกโยนลงไปในนรก พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงมีพระจักษุบริสุทธิ์ ล่วงมังสาจักษุของมนุษย์ ทิพยจักษุของเทวดา พรหมอรูปพรหม ทรงมีธรรมจักษุและพุทธญาณที่แจ่มใส มองเห็นได้ตลอดโลกธาตุ เห็นการเวียนว่ายตายเกิดของสรรพสัตว์ในภพสามได้อย่างชัดเจน และทรงเห็นลึกไปกว่านั้นอีกว่า หมู่สัตว์ทำกรรมอะไรเอาไว้ จึงไปเกิดในสุคติหรือทุคติภูมิ ท่านอุปมาไว้ว่า เหมือนบุรุษผู้มีจักษุคนหนึ่ง เห็นบุคคลผู้กำลังเดินไปตามหนทาง ย่อมรู้ว่า หากเขาเดินไปทางนี้ จากตกลงไปในหลุมฐานเพลิง เมื่อเขาเดินไปตามทางสายนั้น จากไปถึงเป้าหมายโดยสวัสดิภาพ พระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงรู้กรรมอย่างใดอย่างหนึ่ง เช่นกรรมของคนฆ่าสัตว์ว่า บุคคลนี้ทำกรรมนี้แล้วจากตกนรก และทรงจำแนกให้ชัดเจนขึ้นไปอีกว่า จะตกนรกขุมไหน ทรงมองเห็นด้วยญาณทัศนะอันบริสุทธิ์ เพราะพระองค์ทรงเป็น โลกวิทู รู้แจ้งโลกทั้งสาม เห็นทั้งกรรมในอดีตของเขา และทรงเห็นด้วยอนาคตังสญาณอีกว่า ถ้าพ้นจากนรกแล้วจะต้องไปเกิดต่อที่ไหนอีก เพราะฉะนั้น โดยมหากรุณาอันไม่มีประมาณ พระองค์จึงทรงนำเรื่องเหล่านี้มาเล่า ให้เหล่าเวไนยสัตว์ได้รับฟังกัน จะได้ไม่ประมาทในการดำเนินชีวิต ซึ่งในวันนี้ เราก็จะได้มาติดตาม รับฟังชีวิตในปรโลกของสัตว์นรก ที่ว่าด้วยเรื่องยมโลกกันต่อนะจ๊ะ ครั้งที่แล้ว เราก็ได้ทราบแล้วว่า ยมโลกตั้งอยู่ใต้เขาตรีกูฏ ซึ่งเป็นที่รองรับเขาสินเนรุ อยู่ในระนาบเดียวกับอุสธนรก ยมโลกเป็นบริวารของมหานรกทั้งแปดขุม ในมหานรกทั้งแปดขุม มียมโลกล้อมรอบทิศละสิบขุม ทิศเบื้องหน้าสิบขุม ทิศเบื้องหลังสิบขุม ทิศเบื้องขวาสิบขุม ทิศเบื้องซ้ายสิบขุม รวมสี่ทิศ เท่ากับสี่สิบขุม ถ้ารวมยมโลกของมหานรกแปดขุม เป็นจำนวนทั้งหมดสามร้อยยี่สิบขุม ยมโลกสิบขุมในแต่ละทิศของมหานรกทั้งแปดขุมนั้น จะมีชื่อเรียกแตกต่างกันตามลักษณะการทรมาน และมีชื่อเหมือนกันกับยมโลกสิบขุมในทิศอื่นด้วย ยมโลกนรกทั้งหมดสิบขุม ได้แก่หนึ่ง โลหะกุมพีนรก สอง สิมพลีนรก สาม อสิงคนรก สี่ ตามโพธกนรก ห้า อโยคุรนรก หก ปิสาปปตนรก เจ็ด ตุสนรก แปด สีตโลสิตนรก เก้า สุนัขนรก และสิบ ยันตปาสานนรก ยมโลกขุมที่หนึ่ง โลหะกุมพีนรก คือนรกหม้อเหล็กร้อน มีลักษณะเป็นหม้อเหล็กขนาดใหญ่เท่าภูเขา แต่ไปด้วยน้ำร้อนเดือดพล่านอยู่ตลอดเวลา ตั้งอยู่บนเตาไฟนรก นายนิรยบาล จะจับข้อเท้าทั้งสองข้างของสัตว์นรกชี้ขึ้น ห้อยหัวลง แล้วหย่อนลงในหม้อเหล็ก ทำให้สัตว์นรกได้รับทุกขเวทนาอย่างแสนสาหัส บางครั้งนายนิรยบาล ถือเชือกเหล็กแดงลุกเป็นเปลวไฟ ไล่ตวัดรัดคอ แล้วบิดจนกระทั่งคอขาด จากนั้นจะเอาศีรษะที่ขาด ลงไปทอดในหม้อเหล็กแดง แม้จะโดนทรมานขนาดนี้ สัตว์นรกก็ยังไม่ตาย หัวใหม่จะเกิดขึ้นมาอีก แล้วก็จะถูกกระทำอย่างเดิม ซ้ำแล้วซ้ำเล่าจนกว่าจะหมดกรรม ผู้ที่กำลังรับใช้กรรมในโลหะกุมพีนรกอยู่ในขณะนี้ ที่เรารู้จักกันดีก็คือ พระเจ้าชาติศัตรู ผู้ทำปิตุฆาตนั่นเอง โทษของพระองค์ผู้ทำปิตุฆาต คือสั่งให้พระองค์พระชนพระเจ้าพิมพิสาร ผู้เป็นพระอริยบุคคล ความจริงนำไปเสวยทุกข์ในเวจีมหานรกนะจ๊ะ แต่เนื่องจากพระองค์ได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ แต่การเสด็จมาฟังธรรมจากพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และเป็นองค์เอกอัครศาสนูปถัมภก ในการทำสังคายนาพระไตรปิฎก ทรงก่อสร้างวัดวาอาราม ทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาจนตลอดพระชนชีพ บุญพิเศษที่พระองค์ได้ทรงประกอบไว้หลายอย่างในพระพุทธศาสนา ได้มาตัดรอนวิบากกรรมให้เบาบางลง แต่ก็ยังไม่พ้นกรรม ต้องไปเสวยทุกข์ในโลหะกุมพีนรก ที่เบาบางกว่าในอเวจีมหานรก ปกติกรรมในอดีตของผู้ที่จะมาอยู่ในนรกขุมนี้ คือ ทำกรรมฆ่าสัตว์ เช่น จับเอาสัตว์เป็นๆมาใส่ลงในหม้อน้ำร้อน เพื่อเอามาทำเป็นอาหาร หรือไม่ก็ทำกรรมชั่วอย่างอื่น แต่ภายหลังสำนึกผิดจึงพยายาม ประกอบสิ่งที่เป็นกุศลทดแทน ยมโลกขุมที่สอง สิมพลีนรก คือนรกป่าไม้งิ้ว มีลักษณะเป็นป่าไม้งิ้ว ที่เต็มไปด้วยหนามแหลมคมเป็นกรด ยาวประมาณสิบหกองคุลี ลุกเป็นไฟอยู่เสมอไม่มีวันดับ นรกขุมนี้เต็มไปด้วยสัตว์นรกชายหญิง บางเวลาสัตว์นรกหญิง ขึ้นไปคอยอยู่บนต้นงิ้วก่อน สัตว์นรกชายก็จะถูกนายนิรยาบาลทุบตี ด้วยหอกแหลนเหลา ขู่ตะคอกให้ขึ้นไป หาอดีตชู้เก่าของตัวเอง แต่ความกลัวจึงต้องปีนป่ายต้นงิ้ว จนเลือดสาดไปทั่วทั้งตัว สัตว์นรกอ้อนวอนความเมตตาจากยมบาล แต่ยมบาลก็ยิ่งกระหน่ำตีแทงซ้ำลงไปอีก เจ็บปวดปีนว่าจะขาดใจ พอปีนขึ้นไปถึงปลายต้นงิ้ว สัตว์นรกหญิงที่ขึ้นไปรออยู่ก่อนก็พลัดตกลงมาที่โคนต้นทันที และจะถูกนายนิรยาบาล ใช้หอกเหลาทิ่มแทงขับไล่ ให้ปีนป่ายกันไปหาชู้ตัวเองอีก แม้เลือดจะไหลท่วมตัวมากมาย ขนาดไหน นายนิรยาบาลก็ไม่ปราณี เอาแต่ทิ่มแทงอยู่ตลอดเวลา ขณะกำลังปีนป่ายอยู่นั้น สัตว์นรกบางตัวก็จะถูกแร้งกา ซึ่งมีปากเป็นเหล็กคอยจิกกินอวัยวะน้อยใหญ่ ทำให้ได้รับความทุกข์ทรมานหนักยิ่งขึ้นไปอีก ครั้นพลัดตกลงก็จะถูกสุนัขนรก ตัวใหญ่มหึมา รุมกัดกิน เป็นการสมทบช่วยทรมานสัตว์นรกอีกแรงหนึ่ง สัตว์นรกที่มาชดใช้กรรมในยมโลกขุมที่สาม สิมพลีนรกนี้ ก็เพราะเมื่อครั้งเป็นมนุษย์ ได้ทำผิดศีลข้อที่สาม ในกาเมสุมิจฉาจาร ประพฤติผิดในกาม ถ้าเป็นชายก็เป็นชู้กับภรรยาของคนอื่น เป็นหญิงก็เป็นชู้กับสามีของคนอื่น เป็นคนไม่มีหิริโอตตัปปะ ประพฤตินอกใจภรรยาสามี เพราะฉะนั้น ถ้าใครไม่เชื่อว่าต้นงิ้วนรกมีจริง ไม่เชื่อตอนเป็น นึกว่าเป็นเพียงนิยายปรัมปราที่นำมาหลอกให้คนกลัว จะได้ไม่ไปผิดลูกผิดเมียใคร จะได้ซื่อสัตย์กับคู่ครองตัวเองจึงไม่เชื่อ ได้ประพฤตินอกใจภรรยาสามี หรือผิดลูกผิดภรรยาสามีคนอื่น ก็ต้องไปเห็นตอนตายนี่แหละ จะเชื่อตอนนั้นก็แก้ไขอะไรไม่ได้แล้ว มีแต่ก้มหน้าตาชดใช้กรรมต่อไป จนกว่าวิบากกรรมจะหมด ยมโลกขุมที่สามอสินขนรก ในนรกขุมนี้ สัตว์นรก จะมีรูปร่างพิกลวิการ เล็บมือเล็บเท้าแหลมยาว กลับกลายเป็นอาวุธ เป็นหอกเป็นจอบเป็นเสียมคมกล้า มาทำร้ายตัวเอง บางเอาเล็บตะกุยเนื้อหนังของตัวเองกิน เป็นอยู่อย่างนี้ตลอด เพราะความหิวโหยที่มีอยู่ตลอดเวลา ที่เป็นเช่นนี้ เพราะเมื่อครั้งเป็นมนุษย์ ชอบลักเล็กขโมยน้อย บางทีก็ขโมยของที่ก็ถวายพระ ทำให้มาเกิดในนรกที่ต้องจิกกินเนื้อหนังตัวเอง เพราะฉะนั้น บาปอกุศลแม้น้อยนิดอย่าได้คิดทำเลย เพราะการกระทำทุกอย่างล้วนมีผลทั้งสิ้น ส่วนว่า ยมโลกขุมต่อๆไปจะมีลักษณะ การถูกทนทรมานอย่างไรบ้าง ก็มาติดตามรับฟังกันต่อในวันพรุ่งนี้ นะจ๊ะ ในที่สุดนี้ หลวงพ่อขออำนวยพร ให้ทุกท่าน มีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรือง ให้ประสบความสำเร็จในชีวิต ในภารกิจหน้าที่การงานและสิ่งที่พึงปรารถนา ให้มีมหาสมบัติจักรพรรดิ จากไม่พร่องมันเกิดขึ้น เอาไว้ใช้สร้างบารมีอย่างไม่รู้จักหมดจากสิ้น ให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข เป็นครอบครัวแก้ว ครอบครัวธรรมกาย ครอบครัวตัวอย่างของโลก ให้มีดวงปัญญาสว่างไสว เข้าถึงพระธรรมกาย ได้โดยง่าย โดยเร็วพลัน จงทุกท่านเทอญ